จริงๆคิดว่าเราเตะไหวไหม
เออ
เฮ้ยไหวอยู่แล้วเรา
นะ
ไหวอยู่แล้วถามนักข่าวที่นั่งนี่ไหวหรือเปล่า
เรา
เออเราไหวไหมสองคนเรากิ่ง
ไหวไหว
ไหวไหวนี่
ก้านเราเนี่ย
ก็คือ
คนนี้เขาเตะบอลประจำอยู่แล้ว
ใช่
ผมก็เตะ
เขาก็เตะเขาก็เตะแต่ว่าแต่ว่าเรามีแผนแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเราก็ให้น้องๆฟิตๆไปวิ่งแทนเราอ่า
เตะบ้างเรื่อยๆไปเปื่อย ถูกต้องเพราะว่าปีนี้เอาจริงๆถ้าจะเห็นว่าโฉมหน้าถ้าเกิดไปดูจับฉลากของรอบที่แล้วกับรอบนี้หน้านักฟุตบอลเปลี่ยนไปเยอะ
เตะไปเยอะ
มีน้องๆแบบใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก
อีกหน่อยเราก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละจริง
เดี๋ยวก็ไปแล้ว
แต่ฝั่งสีเหลืองดูเหมือนจะมีเด็กๆเยอะ
อ๋อใช่ของผมจะแบบมีน้องๆวัยรุ่นเยอะมากกว่าทีมนี้ทีมนี้เขาจะจับฉลากไปเจอแบบอาวุโสใช้ได้
อ่า
<laughs> อะไรยังไง
เรียกว่าอย่าพูดว่าอาวุโสเลยเรียกว่าผู้มีประสบการณ์
ประสบการณ์
อ่าผู้มีประสบการณ์
โอเค
จริงๆแต่ละ
ตัวตึงอยู่ทีมนี้หมดเลยนะคนแก๊งคนดีเด่นคุณ
ตัวตึง อ๋อปากไงใช้ใช้ปากเล่นทีมนี้แต่ละคน
เวลายิ้มอย่างนี้สิ ไม่หรอกแต่ว่าคือฟุตบอลช่องอ่ะมันก็โอเคเน้นสนุกสนานด้วย
อืม
เน้นฝีมือด้วยแล้วก็เน้นเฮฮาด้วยครับสุดท้ายแล้วมันต้องมายิงจุดโทษ
ใช่ เฮฮาเป็นเรื่องสำคัญ
แสดงว่าไม่อยากชนะ
ครับ
แต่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 ตัว
อยากชนะครับ
แต่ตัวฝีเท้าอยู่ทีมนี้เยอะนะ
โอ้ย
อ่าทีม
พี่เจลพี่ป๊อป
เฮ้ย นี่ทีมผมก็มีทีมผมมีคุณนายณภัทรอย่างงี้มี
ไอ้ทีมนี้ก็ดีแต่พูดจริงเท่าเท่าที่ดูเนี่ยคือสูสีนะ
สูสีสูสี
เอาจริงสูสีเลยแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่เห็นหมดทุกคนเพราะบางคนไม่ได้มาแต่ถือว่าตัวสูสีเลย
อืมใช่ใช่ ครับผม
มีความหวังจากใครได้ไหมครับอ่ะของเราหวังกับใคร
ที่รู้สึกว่าต้องคะแนนนำลูกแรกของเรา
เอาจริงพูดจริงปีนี้ตั้งใจ train จุดโทษอย่างเดียวเลย
เหรอคุณจะเทรนใคร
เอาแบบ แบรี่ปีนี้ผมจะเอาแบรี่ให้ยิงจุดโทษให้
แบรี่
อยากให้เขาตีไข่แตก
เขาให้ได้เพราะเอาใจช่วยเขามาตลอด
ครับของผมลูกแรกผมป้อนให้นายณภัทรยิงก่อนเลย
อ่า
แล้วก็เลิกเลยจบแค่นั้น
น้องนายคือความหวังของทีมเรา
นายนายณภัทรวิ่งเร็วมาก
ครับ
ที่ตอนนี้บอกว่าวิ่งด้วยพลังความรักคุณนายปั๊บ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 
พี่บอยเขาขิงก่อนพี่บอยเขาพลังความรักเหมือนกันนี่
เออ เฮ้ยเก็บเก็บขิงพี่กินกระจกเข้าใจป่ะ
เดี๋ยวความรักความรักความรักของผมมันเกือบปีแล้วของคุณนายก็เพิ่งมาเป็นเดือนวิ่งกำลังมีแรงเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อสดใสสดใส
แล้วแล้วของพี่เกรทเท่าไหร่คะ
สดใสสดใส คุณเกดวิ่งแบบ
เอ้ยอะไร
วิ่งวิ่งเร็วอยู่ข้างใน
เออเออเออ
เออยังไงทำไมทำไมต้องอยู่ข้างใน
เป็นแอบแอบเหรอคะ
ไม่มี
ไม่ไปตีความอะไรแบบนั้น
ไม่อันนี้คุยเรื่องฟุตบอลหรือคุยเรื่องอะไรอ่ะ
คุยเรื่องฟุตบอลคุยเรื่องฟุตบอล
เรื่องทริปเกาหลีมีคนบอกว่าจริงๆพี่เกดไม่ได้เหงาเหรอทริปนั้นอ่ะ
เฮ้ยเราดีนะ เอ้าผมก็มีเพื่อนๆ
แต่เพื่อนๆเขามีเป็นคู่นะครับ
เออ มันมีคนที่ไม่มีคู่ก็มี
ใคร
อ่า
อ๋อเป็นน้องๆที่ไปเป็นตากล้องอะไรอย่างงี้เอ
เออแต่กล้อง
อ
ไม่มี
เป็น
นี่หมายถึงว่ากำลังจะบอกว่าเอ๊ะคุณเกรทเขามีคู่ไปด้วยหรือเปล่าอะไร
อ่
เออ
อย่างเงี้ย
าเผื่อคนจะสงสัยกันจริงแล้วผมไม่มีใครไปด้วยเลยก็ไป
อ่า โอ้ย
เออ
กับเพื่อนๆนี่แหละ
ถ้าเกิดมีหลบกล้องลำบากตายเลย ไม่ใช่
<laughs>
ไม่มีเกรทไม่มีความจริงแล้วคือโอเคทริปนั้นน่ะมันไปถ่ายรายการครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นคู่แต่ว่าเราไม่ได้แยกเดินกันอยู่แล้วไปก็ไปเป็นแก๊งๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเกรทก็ไม่ได้เหงาหรอกก็อยู่ด้วยกัน
อืมไม่มีจริงไม่มีจริง อืม ใช่เพราะไปไปด้วยกัน
หลายคนก็เลยแบบสงสารอยากจูงมือแต่ว่าคนที่ไปด้วยมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ต้องมีใครจูงมือพี่เกดเลย
ไปบอกฝั่งนู้น
เอ้ยผมสบายเอาจริงๆคือคืออยู่อยู่กับเพื่อนๆผมสนุก
ใช่ใช่
อืม
แล้วแล้วเห็นเวลาคนอื่นเขาสวีทกันอะ
เฮฮาเฮฮา
ก็รำคาญเหมือนกันอะไรเงี้ย
รำคาญใครที่สุด
เอางี้ละค่ะเออพูดตรงๆเลยรำคาญใครสุด
ถ้าพูดจริงเลยนะ
พูดพร้อมกันเลยป่ะ พูดพร้อมกันเลย
อ่า
หนึ่งสองสาม
อเล็ก
อเล็ก
อาเล็กก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่
แสดงว่าเขาหวานมากเลยใช่ไหมคะ พี่บอยแสดงว่าเขาหวานมากเลย
ทิ้งทิ้งระเบิดเดี๋ยวเวลาพอมันมีงานเดี๋ยวมันก็มาด่าแล้วบอกเมื่อกี้พี่บอย
มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้เป็นเพราะแบบว่าหวานแบบนอกหน้าเราแต่มันจะแบบ
คือแซวแล้วสนุกอะอะเอางี้ดีกว่า
อืม
อ่าถามก่อนไปเห็นว่าพี่พี่เกดโดน
ทำไมเราเข้าเกาหลีไม่ได้
เข้าคีรีไม่ได้หรอ
อ๋อที่โดนเรียกกันเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
อาจจะเพราะว่าเคยไปครั้งแรก
ผมเพิ่งไปเกาหลีครั้งแรก
อ่า
เออเป็นครั้งแรกเลยแล้วเขาก็เขาก็เรียกผมเข้าไปในห้อง
จริงป่ะทำไมอะ
แต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนแบบเรียกเข้าไปแล้วก็เหมือนให้ไปให้ไปปั๊มอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรแต่ว่าตอนนั้นก็โลกๆนิดนึงเหมือนกัน
จริงเหรอ อ่า อืมนานาตอนนั้นเรามีวิธีบอกเขายังไงว่าเราคือแบบซูเปอร์สตาร์นะ
ดารานะ
โนพี่ผมยิ้มอย่างเดียวเลยผมไม่สามารถผมไม่ได้บอกอะไรเขาก็แบบว่าเพราะว่าจริงๆพาสปอร์ตนะคือมันจะมีเล่มที่เราเดินทางมาเยอะพอสมควรมันจะเป็นเล่มเก่า
เออ เอ อ อืม
ผมก็หนีบไปแล้วไอ้เล่มใหม่เนี่ยคือ
ขาว
เอี่ยมเลย
อืม
แล้วก็ก็ยื่นให้สองเล่มแล้วนะแต่ว่าเขาก็ก็ยังเรียกเข้าไปอยู่ดีเลย
อ่า เขาขอดูหลักฐานอะไรไหม
เอ่อถ้าตมผมโดนเดียว
โดนคนเดียว
เออ
เขินกันนะ
ประสบการณ์ใหม่
อ๋อเพื่อนลุ้นเพราะว่าเพื่อนดีใจได้คอนเทนต์
เออเพราะว่าตอนนั้นผมออกมาแล้วผมกับเกสทุกคนออกมาแล้วมีมีนี่อยู่เอ้ยผมเป๊กแล้วก็ตอนนั้นไปก่อนผมเป๊กเปวิว
ใช่ อ่าออกมา
อืม
บุกมาแล้วเหลือนี่คนเดียวก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยทำไงกูติดตัวห้องดำว่ะ
หมดแล้ว ใช่ เออเออเขาเขา
อืม
เอาแล้วเราไม่ได้ยืนรอเขาหรอพี่บอย
เขาเรียกว่ะ ไม่รอไปเอากระเป๋ากันหมดแล้ว
เออลงมาตรงที่กระเป๋าแม่ไม่เพราะว่าเวลาผ่านตมเขาเขาจะไม่ค่อยยืนรออยู่แล้วเขาจะให้ลงมาเลยใช่
เฮ้ย เอาไม่ให้อยู่
เออ
ดูเป็นลางหมดเลยทั้งทริปนี้เพราะว่าโบกับนิว
โอ้ใช่ตลกมาก
โอ้ทริปนี้ตลก
ก็นอนอยู่
แต่ความจริงมันเป็นท
จริง
สุวรรณภูมิ
ริปที่แบบว่าถ้าใครดูรายการจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ make ขึ้นมานะ
ใช่
โอ้เป็นแบบ
คือทุกคนมีเรื่องหมดอันนี้จริงๆโดนแต่คุณแล้ว
ไม่เรื่องอันนี้โดนแต่ผมแล้วเขาจะไม่ค่อยยืนรออยู่แล้วเขาจะให้ลงมาเลยใช่
เอาไม่ให้อยู่
ดูเป็นลางหมดเลยทั้งทริปนี้เพราะว่าโบกับนิว
โอ้ใช่ตลกมาก
โอ้ทริปนี้ตลก
ก็นอนอยู่
แต่ความจริงมันเป็นท
จริง
สุวรรณภูมิ
ริปที่แบบว่าถ้าใครดูรายการจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่ make ขึ้นมานะ
ใช่
โอ้เป็นแบบ
คือทุกคนมีเรื่องโดนแต่คุณแล้วแต่คุณ
จริงๆโดนแต่ผมแล้วผมโดนเรื่องแบบว่าพวงกุญแจก่อน
พวงกุญแจเขาเหมือนแบบเป็นพวงกุญแจมืออะแต่เป็นอันเล็กๆโดนยึด
พวงกุญแจคือเป็นพวงกุญแจแต่มันเป็นพวงกุญแจที่แบบเหมือนกับกุญแจมืออย่างเงี้ยแต่เป็นอันเล็กๆเขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันรูปทรงเหมือนอาวุธอ่ะคือไม่ได้
อืม
ก็เลยจะโดนยึดไป
อ่าแล้วผมติดตม
ติดตมเสร็จแล้วปุ๊บมาเป็นไอ้เป๊กบอกว่าคุณนิวลืมทำ เค ทีเอ
อ่า
เสร็จแล้วของคุณโบย เค ที เอ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เออ
ไอ้เจมซื้อตั๋วผิดเดือนอันนี้โง่สุด
แล้วก็เจมเจม
อันนี้คือซื้อตั๋วบินบินมกราซื้อตั๋วกุมภาอันนี้หนักสุด
เออเออมันมันกลายเป็นรวมตัวกันไม่ได้ไหมฮะพอรวมตัวมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ไหม
แต่ก็ดีครับ
เออก็ชงๆเหมือนกันนะใช่ก็ถือว่าแบบตอนแรกอ่ะจะถ่ายกันแค่สี่ อี พี ก็เลยมี อี พี นี้โผล่ขึ้นมาเพิ่มอีก อี พี หนึ่ง
อา
ถามวาเลน่ไทน์ delay ของเราหน่อย
ครับดีเลยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
ผมไปญี่ปุ่น
ตอนแรกบอกติดงานนี่
ใช่ไปไปญี่ปุ่นกับของช่องสามฮะไปไปของละครนะครับก็เลย
ฝ่ายนะพี่ก๊อต
อืม
กลับมาดีเลยครับครับแค่นั้นเอง
เป็นไงคะ
แล้วไม่เป็นไรกลับมาก็นัดกินข้าวกัน
ไม่เคยได้ฉลองตรงวันเลยนะคะลูกคู่เราอ่ะ
โอ้ใช่ปีที่แล้วผมก็ติดโควิดใช่ปีนี้ก็
อ๋อเออจำได้
ความรักมันไม่ต้องตรงวันก็ได้ทุกคน
อ่าแล้วทำไมต้อง
เออเออ
เออ
เป็นดอกทานตะวันอีกแล้ว
อ๋อเพราะว่าผมว่าเขาสดใสเหมือนดอกทานตะวัน
ไม่บอกฟัง บอกคุยกัน
จะคงคอนเซ็ปต์นี้ไปทุกปี
ความจริงก็ชอบดอกทานตะวันด้วยแล้วก็มันเหมือนเขาด้วยแค่นั้น
มีอะไรพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมคะ
เออ
น่ารักนะ
ไม่มีแค่นั้นแหละก็กินข้าวกันแค่ดอกมงดอกไม้
ไม่แต่พิเศษปีนี้ก็คือเขาพูดภายในคลิปเลยว่าเฟย์แฟนบอย
อ๋อนั่นรายการ
เออ
เออ
ก็สนุกสนาน
อันนี้อันนี้เขาเล่าให้ฟังหรือเขาอวด
อวดอวดแหละ
อันนี้มันรายการ
เฟย์แฟนบอยน่ารักน่ารัก
ก็เป็นแฟนกันที่พูดอะไรอ่ะ
เออ ส่วนของพี่เกตแจ็คกี้ก็
พี่พี่ insert หน้าผมไปเยอะ
เอออ่ะของพี่เกตแจ็คกี้ก็ฝากมาบอกว่าที่เป็นข่าวไม่จริงค่ะเขายังโสดอยู่
กับจูเนียร์กับจูเนียร์
เออ
เออ
อ๋อจริงๆจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้
อ้าวนี่ไงวันนั้น
เออ
เพิ่งรู้เมื่อกี้
เขาน้อยใจบอกว่าพี่เกรทจะรู้เรื่องหรือเปล่าว่าจะเป็นข่าวอ่ะ
เออเขาเป็นห่วงความรู้สึกพี่เกต
โอ้ก็ว่าเมื่อกี้มึงมองจูเนียร์แบบเหยียด
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
มองมองกับอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นข่าวแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
แต่เขาก็ยังยกให้เราเป็นแบบสเปคต้นแบบ
เออ
โอ้แจ็คกี้น่ารักจริงๆเลย
เออ
ขอบคุณมาก
เขากลัวเราไม่สบายใจว่าเออเขาแบบ
เขาเป็นห่วงความรู้สึกเรา
พวกเราก็บิ้วเก่งจริงเลยนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าสเปคเขาคือสูงค้ำดำแดด
เออ
อ๋อสูงครับน้ำแดดเออมันใช่ผมหมดเลย
เอออ่ะเราเรารู้สึกไงเราตอนนี้เรายังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่เลยพี่เกด
ดีใจครับดีใจดีใจ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่บอยปีนี้เราจะหาแฟนให้เขาไหมเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเขา
ไม่ต้องหาหรอกเขาหาของเขาได้แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นเรียก
เออ
พูดดีๆพูดดี
ว่า ผมมารู้จักเขามานานครับเขาก็เป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไรเขายังรักที่จะแบบ
อืม
มีอิสระอยู่คนเดียว
เอาแบบไม่มีความลับต่อกัน
จริงๆนี่รู้จักกันมานานเป็นอย่างนี้จริงๆ
ใช่ใช่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออ
เออก็แบบว่าเราจะคุยกันว่าเออทำไมวะอะไรเงี้ยบอกเออชอบอยู่อย่างนี้ว่ะนู่นนี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนคนจะบอกว่ากลัวผมเหงาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาแต่ว่าไม่ได้เหงาครับมีความสุขดี
เออเอาผมก็พูดประโยคสุดท้ายแล้วกันให้ทุกคนไปคิดเอาเองก็ลองคิดดูว่าใครเป็นคนถ่ายรูปมันให้มันลงไอจีอ่ะก็ลองคิดเอาเอง
เออ
น้องสาวน้องสาวน้องสาวมา
<laughs> ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เขาถ้าวันหนึ่งถ้าเขามีผมจะรู้
น้องสาวมา อ่า อ่า
แต่ตอนนี้คือที่ผมรู้คือไม่มี
ใช่ครับ
อ่ะพี่ว่าอีกเรื่องหนึ่งโดนโกงตุ๊กตา
อ๋อใช่
อ๋อ
ยังไง
อยากโดนด้วยไหม
จริงๆไม่อยากจริงๆร้านนี้เหมือนเคยสั่งเหมือนกัน
อ๋อเหรอเออก็ก็
เออ
เรียกว่าไงดีครับก็ตามที่เป็นข่าวเลยนะครับก็ก็เยอะอยู่ครับก็
เยอะอยู่นะ
เห็นว่าหลักแสนเลยเหรอ
คือมันเป็นที่ว่ายังไงดีกับกับเจ้านี้ก็คือผมก็ซื้อกันมาหลายปีครับเอ่อแต่ว่าช่วงหลังๆสักปีสองปีหลังเนี่ยเขาคงมีปัญหาอะไรสักอย่างแหละเขาก็เอาเป็นว่าเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะไม่ได้ของ ครับมีมีมีทั้งที่จ่ายไปไม่ได้ของแล้วก็ที่จ่ายไปของยังไม่ออกแล้วตอนนี้เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าของออกเขาจะมีของให้เราหรือเปล่า
เราดำเนินการยังไงไหมคะแจ้งความอะไร
เอ่อของผมเนี่ยตอนนี้คือผมยังอยู่ในช่วงที่รวบรวมทุกๆอย่างรายละเอียดอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเอาง่ายๆแต่ว่า จะไปแจ้งความแน่นอน จะต้องจะต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายแน่นอน นั่นแหละเคสเดียวกันเลยฮะคือพี่เต๋อพี่ซันนี่ครับ
มารอเลย
ก็ก็ประมาณนี้
รอเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอยังรวบรวมหลักฐานไม่เรียบร้อยครับผมเอ้ยยังรวบรวมยอดไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าวันที่แจ้งความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากัน
เข็ดเลยไหม
เข็ดไหม
ไม่เครียดหรอก
มันก็กลัวนะ
เราก็ยังซื้ออยู่แต่เราจะต้องดูดูนิดนึง
ก็ก็กลัวเข็ดเพราะว่าคือเอ่อเวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะเราก็ระวังอยู่แล้วครับอย่างเจ้าเนี้ยที่ซื้ออะความจริงแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือถ้าพอมันเราเรียกว่าอะไรดีครับเราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราครับที่ที่ว่าคือในเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ต้องได้ของอะถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาแบบ
อืม
ไม่ทำตามคำพูดหรืออะไรก็ตามเราก็ต้องใช้ เอ่อ สิทธิ์ทางกฎหมายในการช่วยจัดการตรงนี้ครับผม
หยุดหยุดหมดแล้ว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 โอเค
ไม่โดนไม่โดน ไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์ชัวร์
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความครับ
โอเค
ขอบคุณนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ insert insert